สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันศุกร์ เช้าวันศุกร์เนาะ มื้อนี้นะจ้า กะอยากจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์นะจ้า ประสบการณ์ตรงของเอ แล้วกะประสบการณ์ของพี่อีกคนหนึ่งที่เดินทางเจอกัน ช่วงที่ก่อนที่เอจะบินมาฮอดเดนมาร์กเนาะ ช่วงที่เจอกันอยู่สนามบิน เพิ่นก็เว้าสู่ฟังนะจ้าว่าเพิ่นเจออีหยังแหน่เหตุการณ์ <coughs> ประสบการณ์ตรงเนาะจ้าของเอเลย ประสบการณ์ตรงเลยนะจ้าพี่น้องจ๋า แม่นหยังวะติ ปี 2500 เอ้ย ปี 2016 <coughs> 6 ปี 7 ปีที่แล้ว เอก็มีโอกาสได้เดินทางกลับเมืองไทยเนาะจ้าเนาะ กลับเมืองไทยกับเพื่อนคนหนึ่งชาวต่างชาติเนาะจ้า เป็นเพื่อนสาว <laughs> เพื่อนสาวลาวก็อายุหลายแล้วล่ะ แต่ว่าก็แบบสนิทกัน สามีเพิ่นกับสามีเฮาก็เป็นเพื่อนกัน แล้วเพิ่นก็เคยเฮ็ดงานเรือนำเอเนาะ เพิ่นเป็นชาวโปแลนด์ เพิ่นอยากไปเที่ยวเมืองไทย เพิ่นก็เลยขอไปนำ เอก็อ่ะ ไปก็ไป เออ ไปก็ไป บัดนี้จังหวะเอเบิ่งตั๋วเครื่องบินเนาะ บัดนี้เอได้ราคาตั๋วที่แบบว่ามันบ่แพงนะ ประมาณ 18,000 บาทเนาะพี่น้อง มันถูก ถูก บัดนี้ก็เลยฟ้าวซื้อ โดยที่แบบว่าสะกดนามสกุลเขาผิด เออ สะกดนามสกุลเพื่อนที่ไปนำมาผิด กะโทรเข้าไป โทรเข้าไปเอเจนต์เนาะ โทรเข้าบริษัทเอเจนต์ที่ว่าเฮาซื้อตั๋วเครื่องบินเขาเนาะพี่น้อง โทรเข้าไปมันก็ติดยากยากเด้ โทรก็ติดยาก อิหยังซี้ก็ติดต่อบ่ได้ อีเมลไปก็บ่ตอบ ผลสุดท้ายเฮาเลยต้องโทรเข้าการบินไทยอยู่โคเปนเฮเกน กรุงโคเปนเฮเกนเนาะจ้ะ ให้เพิ่นแก้ให้ เพิ่นก็ว่ามันแก้บ่ได้ บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยัง แต่ว่ามันแก้บ่ได้ แต่ว่าเขาสิมาร์กไว้ให้ว่า ชื่อนามสกุลมีปัญหา ชื่อบ่ตรง ชื่อน่ะตรง แต่ว่าลาวมีชื่อกลางอีกนะ ชื่อก็เลยกลายเป็นการเดินทางคือต้องใส่หมดแหมพี่น้อง ชื่อกลาง ชื่อตรง ชื่อหยังเสีย ชื่ออันนามสกุลก็ต้องใส่ให้มันตรงซี้นะ แต่ว่าบัดนี้บ่แม่นเฮาสะกดผิดเด้ เฮาใส่ช่อง เฮาใส่ชื่อกลางลาวเป็น เฮาใส่ชื่อกลางเป็นชื่อจริงซี้นะ ที่จริงลาวมีชื่อจริงอีกชื่อหนึ่ง แต่ว่าเฮาบ่รู้ ตอนนั้นติดต่อลาวบ่ได้ ด้วยเหตุที่ว่าเฮาก็อยากฟ้าวซื้อ เพราะว่ามันได้ราคาถูกแล้ว ถ้ารอไปอีกก็สิ ราคาก็อาจจะปรับขึ้นจั่งซี้นะ ก็เลยมีการ มีการ แต่อันนี้คือเฮาฮู้โตก่อนแม่พี่น้อง อันนี้เอรู้ตัวแล้วว่าเอาพาสปอร์ตลาวมาเบิ่ง อ้าว บ่ใช่แล้วเนี่ย คือชื่อบ่ตรงแล้วหยังซี้นะ แต่เฮาก็โทรเข้าไปแจ้งเขา ซึ่งเขาก็มาร์กไว้ เขาก็เฮ็ดเครื่องหมายดอกจันไว้ให้ว่า เออ คนนี้บินกับคนนี้ คือเฮาซื้อพร้อมกันสองคนน่ะเนาะ คนนี้บินกับคนนี้ แล้วก็ชื่อจะมีปัญหาหยังซี้นะ บัดนี้ช่วงเช็คอินของพวกเอน่ะบ่มีปัญหา เพราะเอแจ้งเข้าไปกับทางเอเย่นต์ หรือว่าทางสายการบิน ตอนนั้นบินการบินไทย บัดนี้สิมาเว้าเรื่องของพี่อีกคนหนึ่งที่เอเจอลาวอยู่สนามบิน มื้อบินกลับมาจากโคเปนเฮเกนเนาะ เอ้ย มื้อบินกลับมาจากเมืองไทย เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีชื่อกลาง มีชื่อจริงนี่ล่ะ ชื่อไทยนี่ล่ะ แล้วก็ชื่อกลางลาวนี่เป็นนามสกุลไทย แล้วนามสกุลลาวนี่เป็นนามสกุลสามี หรือจั่งใดนี่ล่ะ หรือสามีเก่าหรือหยังจักอย่างเนี่ย แต่เป็นนามสกุลคนแดน คนเดนมาร์กจั่งซี้นะ บัดตาทีนี้ ตอนซื้อตั๋วเครื่องบิน สามีเพิ่นก็ใส่แต่ชื่อเมียกับนามสกุลเจ้าของ ประมาณเนี่ย แล้วชื่อกลางเมียหาย บัดนี้คำว่าชื่อกลางบ่มี กลายเป็นบุคคลเนี่ยบ่ตรงกับตั๋วเครื่องบินกับพาสปอร์ต บ่ตรงกันอิหยังซี้แหม พี่น้อง อันนี้ต้องระวังเด้ การที่เฮาจะซื้อตั๋วให้ไผเนาะ การที่เฮาสิซื้อตั๋วเครื่องบินน่ะ แล้วเหมือนกับว่า <coughs> อุ้ย ขอโทษจ้ะ แล้วเหมือนกับว่าลาวบ่ได้แจ้งเขาเข้าไปว่า เออ ลาวบ่ได้ซื้อ นามสกุลเนี่ย มันผิดพลาดตรงนี้เด้อ บ่ได้แจ้งเขาเข้าไป แล้วคนที่เช็คอินน่ะ มันบ่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของการบินไทยเด้พี่น้อง <coughs> คนที่เช็คอินอยู่นี่ บ่ว่าจะอยู่โคเปนเฮเกน หรือบ่ว่าสิอยู่เมืองไทย เมืองไทยนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าอยู่โคเปนเฮเกนเนี่ย <coughs> เขาสิใช้พนักงานร่วมกันหลายตำแหน่งในบุคคลเดียวอะ คือเขาบ่ได้นั่งอยู่เช็คอินอย่างเดียว แล้วการที่เฮาบ่แจ้งก่อน โดยที่ลาวก็บ่รู้โตว่าซื้อตั๋วแล้ว ก็คิดแต่ว่าสามีซื้อให้แล้วก็คือจบ ก็บ่ได้เบิ่ง พอมาเบิ่งอีกทีหนึ่งก็คือฮอดมื้อไปเช็คอินแล้วแหมพี่น้อง กลายเป็นตั๋วเครื่องบินกับนามสกุล ชื่อกลางอะ มันเป็นชื่อกลางแหละ นามสกุลไทยลาวอะ มันหายไป โดยที่เขาก็ต้องอันนี้อยู่แล้วล่ะว่ามันบ่แม่นบุคคลคนเดียวกันเนาะ ที่ซื้อตั๋วแล้วก็ที่ซื้อตั๋วกับไอ้ กับคนที่ซื้อตั๋วกับคนที่มาเช็คอินเนี่ย บ่แม่นบุคคลคนเดียวกัน เขาคิดแบบนี้ เขาบ่คิดคือเฮาเด้ว่า เฮ้ย ฉันพลาดไปอิหยังซี้ เขาบ่ได้สนใจตรงนี้ เพราะว่าคือก็เข้าใจอยู่ คนที่แบบว่าพลาดจริงก็มี คนพลาดปลอมก็หลายแหมพี่น้อง เขาก็ต้องกันจั่งซี้นะ โดยที่อันนี้เอบ่รู้ แต่ว่าลาวเว้าประมาณว่าเกือบตกเครื่อง เกือบได้ซื้อตั๋วใหม่ เกือบได้เสียเงินอีก 7,000 แต่เอบ่แน่ใจว่า 7,000 หยัง เอก็บ่ได้ถามลาว ก็เลยนี่แหละพี่น้อง อันนี้คือมาเตือนเลย เตือนคักๆ ก็คือก่อนที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย เอาพาสปอร์ตมากางเบิ่งพี่น้อง ถ้ามันมีชื่อกลางก็ต้องใส่ชื่อกลางนำ ถ้ามีตัวสะกดตัวเดียวผิดนี่ก็แย่แล้วจ้ะ อันนี้ตัวสะกดตัวเดียวผิดนี่ก็คือแบบ เขาก็อาจจะบ่ให้ ถ้าเฮาบ่รู้ล่วงหน้า ถ้าเฮามาเช็คเบิ่ง เอ้า ตั๋วนี่ นามสกุลฉันหาย ตัว T บ่เห็นหยังซี้ ถ้าชื่อ สมมุติว่าชื่อเอเนาะ ตัว T บ่เห็น เห็นเป็นตัว I ตัว I ใหญ่ ตัว T ใหญ่ มันคือกัน บ่แม่นแล้ว แล้วเฮาโทรเข้าไปแจ้งทางสายการบินน่ะ อันนั้นน่ะ ก็ยังมีโอกาสว่าเขาก็ยังคอนเฟิร์มได้ว่า คนนี้เขามาแจ้งอยู่เด้อว่าชื่อเขาสะกดผิดหยังซี้นะ อันนี้ก็ยังจะมีข้ออ้างว่า เฮาได้แจ้งเขาไปแล้ว เฮามีหลักฐานว่าเฮาแจ้งเขาไปแล้วจั่งซี้ แต่ว่าบัดนี้ สำหรับพี่คนเนี่ยคือชื่อกลางหายไปเลยพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาก็ คือทางสถานทูตน่ะ ถ้าเฮาบ่ต้องยืนยันอยู่หั่นน่ะ ต้องเฮ็ดจั่งใดก็ได้ หรือว่าต้องมีใบจดทะเบียน หรือต้องขึ้นอิหยังซี้ไปพุ้นเด้ เขาถามหาน่ะ เพราะว่าหลักฐานอิหยังมายืนยันว่าเธอใส่นามสกุลนี้ แล้วชื่อกลางเธอหายไปไส เธอคือบ่เขียนลง เขาบ่สนใจเด้ว่าผู้ใดเป็นคนซื้อตั๋วให้เขา มันยุ่งยากปานนั้นล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เฮาจะซื้อตั๋วเครื่องบิน สิซื้อให้เพื่อนสนิท หรือซื้อให้คนสามีภรรยาที่นอนอยู่ข้างๆ กันนี่ล่ะ ก็เอาพาสปอร์ตเขาน่ะมากางเบิ่งพี่น้อง เอาพาสปอร์ตมากางเบิ่ง เพราะฉะนั้น บ่เช่นนั้นนะจ๊ะเนาะ บ่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาแบบที่เอได้เคยผ่านมากับพี่คนไทยอีกคนหนึ่งที่อยู่ในเดนมาร์กนะจ๊ะ ที่ลาวเพิ่งประสบเหตุมากับเจ้าของนะจ๊ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเกือบตกเครื่องเลย แล้วพี่ก็เกือบได้เสียเงิน 7,000 เพราะว่า 7,000 นี่น่าจะเป็น 7,000 โครนเด้ อาจจะเป็นการซื้อตั๋วเครื่องบินใหม่ด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาเหมือนเขาก็บ่ยอมรับว่าลาวซื้อตั๋วแล้วลาวบ่ใส่ชื่อกลาง เขาก็บ่สนใจว่าไผเป็นคนซื้อ สามีซื้อให้เมีย ฮึ เจ้าบ่ฮู้จักชื่อเมียเจ้าบ่ ก็สิเว้าได้อีกประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือมาเว้าสู่ฟัง ให้เป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะ อุทาหรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือให้ระวังในการจองตั๋ว ซื้อตั๋วหยังซี้ล่ะ ก็คือพยายาม ถ้าเขามีใส่นามสกุลชื่อกลางก็ต้องใส่เด้อพี่น้อง อันนี้เว้าบอกคนข้างๆ นำ เพื่อนสนิทหยังซี้ก็เว้าบอกไป เพราะว่าบางคนเขาบ่เคยซื้อเขาก็สิบ่รู้ แต่สำหรับเอคือเอบ่มีชื่อกลางเนาะ เอบ่ได้ใส่นามสกุลลุง เอใส่นามสกุลเก่ามาจากเมืองไทย ใส่นามสกุลเจ้าของ ก็คือบ่ได้เปลี่ยนนามสกุล มันเลยสิบ่มีชื่อกลางชื่อหยังซี้นะ แต่สำหรับคนที่อยากได้นามสกุลสามี ก็ต้องนิดนึงพี่น้อง บ่ได้เสียหายอิหยังดอกจ้า แต่เพียงแต่ว่าก็คือให้รับรู้ไว้ว่า เออ ถ้าเจ้าของมีชื่อกลางก็ต้องใส่ชื่อกลางนำ เวลาซื้อตั๋วเครื่องบิน บ่ว่าสิเป็นสายการบินใดก็คือกัน อันนี้คือเว้าให้ฟังนี่คือการบินไทย การบินไทย แต่ว่าโชคดีคือของเอนี่โชคดีคือเอแจ้งเขาไปก่อน แจ้งเขาไปแล้วเฮาก็เลยแบบว่าบ่ยาก แต่ว่าช่วงที่เฮาติดต่อเขานี่ ติดต่อยากอีหลีพี่น้อง ติดต่อเอเย่นต์คนที่เฮา บริษัทที่เฮาซื้อ เป็นบริษัทใหญ่เติบแหละ ขึ้นต้นด้วยตัว M ก็ติดต่อยาก โทรเข้าไปก็ตกพุ้น ประเทศอังกฤษจ้า แล้วก็เว้าเข้าใจอยู่ แต่ว่าเฮาเฮ็ดตามที่เขาอยากให้เฮาเฮ็ดน่ะ มันก็สิงงๆ ก็ให้ลุงเป็นคนคุยให้ พอคุยเสร็จ ได้ข้อมูลเสร็จ มาแก้ แต่ว่าบัดนี้เฮาก็บ่ได้ตั๋วใหม่คือเก่า เฮาก็มีความบ่มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์ ก็ต้องให้ลุงโทรเข้าไปในสถานทูต เอ้ย บ่แม่น ในกรุงโคเปนเฮเกนเนาะจ้ะ บริษัทการบินไทยของโคเปนเฮเกนเนาะ ให้ลุงโทรเข้าไปเพื่อที่จะยืนยันว่า เออ เนี่ย ฉันซื้อตั๋วออกมา ตั๋วออกมาแบบนี้แบบนี้เสีย ให้เขายืนยันให้ว่า เออ ซื้อตั๋วจริง จริงๆ แล้วขาดชื่อไป ใส่ชื่อกลางเป็นชื่อจริงอิหยังซี้ล่ะ บัดนี้เขาก็เลยมาร์กไว้ให้ เวลาเฮาเช็คอิน เขามันก็สิมีโตมาร์กว่า เออ บุคคลคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี่แหละ อิหยังซี้นะ เขาก็สิเฮ็ดเครื่องหมายไว้ให้ว่า เออ มีข้อผิดพลาดจริง แจ้งล่วงหน้าอยู่อิหยังซี้นะ มันก็เลยเฮ็ดให้พวกเอตอนนั้นที่ว่าเอบินไปกับเพื่อนน่ะ มันเลยแบบว่าบ่ยากเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันนี้ระวัง พอตั๋วเครื่องบินออกมาแล้วมาเช็คเบิ่งคักๆ คันมีปัญหาก็ให้ติดต่อเขาก่อนเฮาเดินทางเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเดินทางเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะ ประสบการณ์ตรงเลย จากเอกับพี่อีกคนหนึ่ง ซึ่งสดๆ ร้อนๆ เนาะจ้ะเนาะ จากการเดินทางกับการบินไทย ตอนนี้บริษัท SAS เนาะจ้ะ อยู่นี่เขาเอิ้น SAS เนาะ บริษัท SAS กำลังประท้วงเด้ออยู่ในเดนมาร์ก เพราะฉะนั้นก็คือผู้ใดที่ซื้อตั๋วเครื่องบินกับสายการบินนี้ ก็คือให้ฟังข่าวตลอดเนาะจ้ะเนาะ ให้ติดตามข่าวสารตลอด นี่ละจ้า เอกะขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะ มื้อวานบ่มีคลิปลง มีแต่คลิปสั้น เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปพี่น้อง พอได้เป็นบุคคลปัจจุบันนะจ้าเนาะ ขอบคุณอีกครั้ง ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า